สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับวันนี้สวนบอนสีคุณธรรมพามาเจอบอนอีกตัวหนึ่งแล้วครับที่มีความสวยงามคมเข้มมากๆเลยครับ บอนสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่า พรพระร่วงครับโอ้โห พรพระร่วงนะครับเป็นบอนสีที่มีความคมเข้มมากนะครับและผมชอบเป็นพิเศษนะครับคือบอนต้นนี้ชื่อ ผมเป็นคนสุโขทัยไงโอ้โหต้นกำเนิดของราชวงศ์พระร่วงครับคือสุโขทัยนี่นะครับนี่นะครับ พรพระร่วงนะครับเป็นบอนสีใบยาวนะครับ ที่มีพื้นใบออกเป็นสีน้ำตาลอมแดงนะครับน้ำตาลแดงนะครับมีเม็ด ที่ฝังลึกลงไปนะครับอยู่ในพื้นใบนะครับเป็นเม็ดจมนะครับนี่ต้นเล็กนะครับต้นเล็กก็จะมีเม็ดลอยที่แบบเม็ดยังไม่ขึ้นมากนะครับ พรพระร่วงนะครับเม็ดที่ขึ้นนะครับเป็นเม็ด เขาเรียกว่าเม็ดจมนะครับเม็ดที่จมนะครับ เวลาเราสังเกตดูนะครับพื้นใบ เม็ดที่ขึ้นมาจะเป็นสีกลมกลืนกับพื้นใบเลยครับธรรมดาเม็ดถ้าเกิดมันลอยขึ้นมาก็จะเป็นอาจจะเป็นสีขาวนะครับแต่นี้ ก็ออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับเหมือนกับไม่พุดขึ้นมาครับก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของบอนสีที่เป็นสีเม็ดจมนะครับและใบมีความเป็นมันนะครับความเป็นมันก้านดำ เม็ด สวยนะครับเรียงสวยทรงสวยเป็นฟอร์มกอ compact ต่ำๆนี่แหละครับ compact ต่ำๆแล้วแบบแน่นๆเลยครับสวยจริงๆต้นนี้นะครับ ผมแนะนำเลยควรจะเก็บไว้นะครับคนที่ชอบบอนสีใบยาวบอนสีดุๆนะครับเก็บเลยครับต้นนี้พรพระร่วงไม่ผิดหวังครับแข็งแรงมากเลยครับเลี้ยงนอกตู้ได้โอเคเลยครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับกับสวนบอนสีคุณธรรมคลิปหน้าเจอกันไหมจะเจออะไรเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ